สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมโอ๊ตสิทธิพรคุณสวัสดิ์ในรายการ OKMD Family ครับ ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงรับปริญญาของน้องๆบัณฑิตใหม่ในมหาวิทยาลัยต่างๆทำให้ผมนึกถึงหนังสือเล่มนึงครับ เป็นหนังสือที่หลายๆท่านมักมอบให้กันในช่วงวันรับปริญญานะครับ เป็นหนังสือดีที่ให้มุมมองและก็แง่คิดในการใช้ชีวิตนะครับของผู้ที่ประสบความสำเร็จต่างๆนะครับ แถมชื่อหนังสือเล่มนี้ยังเป็นชื่อหนังสือที่น่าสนใจอีก หนังสือที่ผมกำลังว่าถึงเนี่ยคือหนังสือเล่มนี้ครับ วิชาสุดท้ายที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอน เป็นหนังสือของคุณสฤณี อาชวนนทกุล เป็นหนังสือ bestseller ที่มีการตีพิมพ์มากกว่า สามสิบสี่ ครั้งครับ หนังสือวิชาสุดท้ายที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอนที่ผมพูดถึงเนี่ยครับ เป็นการรวบรวมบทสุนทรพจน์นะครับ ที่เขากล่าวให้กับบัณฑิตในวันจบการศึกษา หรือที่เรามักเรียกว่างานปัจฉิมนิเทศในวันจบรับปริญญานะครับ ดังนั้นการอ่านหนังสือเล่มนี้จึงเหมือนเสมือนกับว่าเราอะได้ฟังคนที่เก่าๆประสบการณ์ มีการตกผลึกทางความคิดในการใช้ชีวิตนะครับ ที่ผ่านมาไม่ว่าเขาจะมีความล้มเหลว ความผิดพลาด ผ่านจุดสูงสุด หรือผ่านจุดต่ำสุดของชีวิตมาเนี่ย จะเหมือนกับรุ่นพี่ได้ส่งมอบประสบการณ์อันมีค่าให้กับรุ่นน้องนะครับ ทางไหนที่รุ่นพี่ผิดพลาดไปแล้ว รุ่นน้องก็จงอย่าทำ ทางไหนที่เป็นจุดประสบความสำเร็จของรุ่นพี่ ก็ให้น้องๆเอาไปลองปรับใช้ในชีวิตกันดูครับ อย่างคนดังที่ผมพูดนะครับ ในหนังสือเล่มนี้จะเป็นเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักกันดี ไม่ว่าจะเป็นอย่างสตีฟ จ็อบส์ผู้ก่อตั้งบริษัท Apple บิล เกต ผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft หรือ เจ เค Rowling คนที่แต่งหนังสือเรื่อง Harry Potter ที่หลายๆคนได้อ่านกันในทั่วโลก หรือแม้กระทั่งคุณบารักโอบามาที่เป็นอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ครับจะรวมสุนทรพจน์ไว้ถึง ยี่สิบสอง บท ซึ่งผมสามารถแบ่งทั้ง ยี่สิบสอง บทเนี่ยออกเป็น สี่ เรื่องได้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการเรียนรู้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับชีวิตและตัวตนนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตสำนึก และกลุ่มสุดท้ายก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จของเขานะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าหนังสือพวกนี้เป็นหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างอ่านง่ายนะครับ แล้วถ้าเราอ่านไปทั้งเล่มเราจะรู้ว่า pattern ของการพูดสุนทรพจน์ประเภทนี้จะมีรูปแบบ pattern ที่ค่อนข้างคล้ายกันนะครับ ผู้พูดจะหยิบประสบการณ์ของตัวเอง หรือเป็นเรื่องเล่านะครับ จากนั้นก็จะเชื่อมโยงกับสิ่งที่เขาอยากจะฝากให้กับบัณฑิตนะครับ แล้วในสุนทรพจน์ของคนหนึ่งคนเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เรื่องที่เขาอยากจะฝาก แต่ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้น่าสนใจตรงที่ว่าสุนทรพจน์ประเภทนี้ครับจะเป็นสำนวนของคนพูดที่เขียนมาได้อย่างมีความคมคายในความคิดนะครับ แล้วก็ลึกซึ้งมาก อย่างเรื่องที่ผมชอบเรื่องนึงนะครับที่จะนำมาเล่าในวันนี้นะครับคือเรื่องของ Steve Jobs ซึ่ง Steve Jobs เนี่ยเป็นทั้งผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็น ซี อี โอ ของบริษัท Apple ในตอนแรกที่ผมเริ่มอ่านเนี่ยก็มีความคิดว่าเอ๊ะเราจะเข้าใจไหมเทคโนโลยีที่ค่อนข้างสูงหรือการบริหารงานของบริษัท Apple ขนาดใหญ่ แต่ในทางตรงข้ามเลยครับ Steve Jobs กลับเลือกเอาเรื่องเล็กๆที่มีความน่าสนใจแล้วก็ใกล้ตัวเรามากมาอย่างเรื่องแรกนะครับที่ Steve Jobs ได้นำมาเล่าให้กับน้องๆบัณฑิตของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดในปีพ.ศ. สองพันห้า นะครับ สตีฟ จ็อบส์เล่าเรื่องของการเชื่อมโยงจุด โดยเริ่มต้นเนี่ยเขาเล่าถึงว่าแม่ของเขาเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการจบมหาวิทยาลัยค่อนข้างมาก ถึงขนาดว่าครั้งหนึ่งอ่ะเกือบจะยกสตีฟ จ็อบส์เนี่ยให้เป็นลูกบุญธรรมให้กับพ่อแม่บุญธรรม แต่มีเงื่อนไขเดียวครับ คือพ่อแม่บุญธรรมนั้นน่ะต้องจบมหาวิทยาลัย สิบเจ็ด ปีหลังจากนั้นก็สตีฟ จ็อบส์เองก็ได้เรียนในมหาวิทยาลัย แต่เรียนได้เพียงแค่หกเดือน เขาก็ตัดสินใจลาออก เหตุผลที่สตีฟ จ็อบส์ลาออกง่ายๆเลยครับ คือเขาเชื่อว่า ปริญญานั้นน่ะไม่ได้ให้คำตอบสิ่งที่เขาต้องการนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ คิดเหมือนกันว่ามีความกังวลอยู่ว่าในการเขาลาออกเนี่ยคือสิ่งที่ถูกหรือไม่ และในการที่สตีฟ จ็อบส์ได้ลาออกเนี่ยทำให้สตีฟ จ็อบส์มีเวลามากพอ มากพอที่เขาจะปล่อยตัวเองไปตามความสนใจของเขาในเรื่องที่เขาอยากรู้อยากเห็นต่างๆครับ และความสนใจของสตีฟ จ็อบส์ครับ สตีฟ จ็อบส์สนใจคอร์สการคัดลายมือของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับ ซึ่งเขาพบว่าโปสเตอร์ทุกแผ่นในมหาวิทยาลัยหรือแม้กระทั่งแผ่นป้ายในการติดลิ้นชักเนี่ยถูกเขียนขึ้นมาด้วยตัวอักษรที่สวยมาก เขาจึงเริ่มที่จะมีความสนใจเรียนในการคัดลายมือ เขาเรียนรู้การวางตัวอักษร เรียนรู้เรื่องของการวางช่องไฟนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เขามองว่าเป็นความสวยงามและเป็นศิลปะที่ล้ำลึก ซึ่งในมุมมองของวิทยาศาสตร์ไม่เคยเข้าใจในเรื่องนี้เลย และคุณเชื่อไหมครับว่าใน สิบ ปีต่อมาเนี่ย เมื่อสตีฟ จ็อบส์ได้ออกแบบเครื่อง Macintosh เครื่องแรกเนี่ย เขาได้เอาองค์ความรู้เรื่องนี้ใส่เข้าไปใน Macintosh ถึงขนาดเขาเคลมว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ Macintosh เนี่ยเป็นเครื่องแรกในโลกที่สามารถพิมพ์ได้สวยงามมาก และถ้าวันนั้นครับ สตีฟ จ็อบส์ไม่เลือกที่จะเรียนคัดลายมือ ในวันนี้เขาเชื่อว่าเครื่อง Macintosh อ่ะจะไม่มีตัวแบบรูปแบบตัวอักษรพิมพ์ที่หลากหลาย แล้วก็ไม่มีการวางช่องไฟที่เหมาะสม และสตีฟ จ็อบส์ก็ได้สรุปให้กับน้องๆบัณฑิตในวันนั้นฟังว่า มันเป็นการง่ายที่เราจะเชื่อมโยงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ว่ามันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร แต่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ใครในโลกใบนี้จะเชื่อมโยงสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ไปหาสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต แต่เขาฝากน้องๆไว้ว่า จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณหรือโชคชะตาหรืออะไรก็ตามนะครับ ให้เชื่อว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้มันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต และความเชื่อมั่นแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของสตีฟ จ็อบส์เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากครับ ยังมีอีกแง่มุมต่างๆที่อยากให้หลายๆคนได้อ่าน ไม่ว่าจะเป็นของมาร์ค ลูอิสนะครับ นักจิตวิทยาที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ผมก็แนะนำก็คือคุณไมเคิล บลูมเบิร์ก ซึ่งนะครับเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทบลูมเบิร์ก เป็นบริษัทเกี่ยวกับข้อมูลการเงินของโลก คนนี้ก็น่าอ่านเหมือนกันครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับ มีอีกหลายบทและอีกหลายตอนในหนังสือเล่มนี้ที่มีความน่าสนใจมาก และผมเชื่ออย่างเป็นอย่างยิ่งเลยว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิต ในการหามุมมองใหม่ๆ ในการใช้ชีวิต รวมถึงอาจจะเป็น passion ให้กับคนบางคนในการเริ่มชีวิตใหม่ นะครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้ได้อ่าน แล้วก็เชื่อเลยเชื่อมั่นเหลือเกินว่าในกล่องของขวัญในวันรับปริญญาของบ้านใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีหนังสือเล่มนี้ซุกซ่อนอยู่ ให้ลองไปหาอ่านกันดูนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสาระดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ สามารถติดตาม OKMD Family ในตอนต่อๆไปผ่านช่องทาง Facebook OKMD เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เค เอ็ม ดี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ไลน์ Official at โอ เค เอ็ม ดี สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ